สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว จุ๊กกุ่ย The Gathering ครับผม วันนี้เรามี Dragons of Tarkir ครับ มีหนึ่งบล็อก กับหนึ่ง Fat Pack ครับ แล้วก็มี promo แล้วก็มี promo box ครับ นี้เรามาเปิดใน Fat Pack เขาจะมี Encyclopedia นะก็ใน Encyclopedia ก็จะมีบอกว่าในเล่มมีอะไรบ้าง อ่า ก็จะมีแบบว่า อ่า นี่ นี่คือเหตุผลที่ซื้อ Fat Pack เพราะว่ามี Encyclopedia ซื้อมาไม่ได้ขาดนะครับ ซื้อ Fat Pack มาตลอด ฮะ แล้วก็ตัวเขาจะมีกล่องมาให้หนึ่งใบ ฮะ อันนี้จะมีเก้าซองพร้อมกับกล่องกระดาษนะฮะ เป็นลายนาเซตกับลายสคานอันบรเคนครับ เต๋าที่ได้เป็นสี อ่า เขียวขี้ม้าหรือเปล่า หรือเหลืองทอง เขียวออกเหลืองเหลืองฮะ แล้วก็ตัวหนังสือสีดำนะฮะ มีทั้งหมด เก้าซอง แล้วก็แลนแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งครับผม อ่า ทีนี้ เราจะมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง โดยผมจะกรีดซองแบบ อ่า ตัดกรีดซอง ส่วนมากนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไร ใน Fat Pack อะของจะดี ผมเคยได้ อ่า โดยเฉลี่ยนะครับ จะมี mythic สองใบ โดยใบหนึ่งจะเป็นฟอยล์ด้วยซ้ำ แล้วก็ได้ฟอยล์อะไรอีกใบประจำฮะ มี มีบ่อยๆเลยที่ได้แบบว่า เอ่อ mythic rare สามใบใน Fat Pack เนี่ยแหละ Fat Pack มีแค่เก้า เก้าซองเอง แต่มี mythic rare ทั้งสามใบ กรณีนั้นจะมีเป็น foil rare สีฟ้า และสีฟ้า ชุดนี้จะให้ basic land มานะครับ สีฟ้า สองหนึ่ง อ่า ต้องเป็นตัวหงายแล้วเคาน์เตอร์แน่เลย อ่า ครับ หงายแล้วเคาน์เตอร์ target instant spell ก็ ก็ใช้ได้ฮะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ กับตัวนี้ ส่วนราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคามันเท่าไหร่ อะ มีฟอยล์นะครับ มีฟอยล์เห็นไหม เราดูฟอยล์ก่อนละกัน หกห้า common common มี ห้าสาม ห้าสามอะไร มังกรแดงเขียวฮะ มังกรแดงเขียว อ่า Harbinger of the Hunt ซองที่สามซองนาเสร็จ หวังว่าจะเป็นนาเสร็จนะครับ ไม่มีพลัง น่าเป็นสีดำ อ่า X ดำดำฮะ Target player draw X card and lose X life สี อะไรเนี่ย land เหรอ land land มั้งครับ อ่า land dragon อ่า หมดไปแล้วสี่นะครับเหลือห้า command แน่นอนเลยครับ อ่า command เขียว เขียวไม่มีพลังตี อ๋อ ดูซิว่าจะมี mythic ออกไหม นะเซตนะเซต อ่า มิดรีไลซ์ อ่าเหลือแค่สองซองแล้ว ฟอยล์แรกอะ mythic อยู่ไหน ปกติแล้วเปิด Fat Pack จะได้ของดีนะครับ เอาหวังว่านี่จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อ่า ไม่กล่องนี้ไม่ค่อยดีเลย ต้องเป็น mythic เสียนี้ mythic ขอหน้าเสร็จหน่อยขอหน้าเสร็จหน่อย ขอหน้าเสร็จหน่อยเฮียสีเขียว มังกรเขียว Fat Pack นี้ไม่ค่อยดีแล้วครับก็ เนี่ยอย่างที่เห็นมีมังกรเขียว มี Living Law Mid Realize Collected Company Ojutai Command Heaven of Speed Dragon Damnable Pact Harbinger of the Hunt ก็ Stardust Dancer ครับผม ตามนี้ครับ เหลือบล็อก เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกัน สวัสดีครับ